สำหรับในการจากไปในครั้งนี้คุณแม่ประสานบุญเติมนะครับ อายุ เก้าสิบแปด ปี ซึ่งยังคงสร้างความเสียใจให้นะครับให้กับดา บุตรธิดาและญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ชีวิตและความตายเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นต้องมีตาย ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายถูกความเกิดความแก่ความเจ็บเบียดเบียน ย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลา ครั้นถึงการกำหนดแล้ว ก็ย่อมจะต้องแตกทำลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พุทธศาสนิกชน พึงประกอบแต่ความดีเป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน และเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้าในสัมปรายภพ สุดท้ายนี้นะครับ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลคุณงามความดี ที่คุณแม่ประสานบุญเติม ได้ปฏิบัติบำเพ็ญมา ตลอดถึงบุญกุศลที่ทางบุตรธิดาและญาติมิตรได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทาน อุทิศให้ในการครั้งนี้ จงเป็นภาวะปัจจัย ส่งให้คุณแม่ประสานบุญเติม ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุข ในทิพยวิมานสุคติสถาน ในสัมปรายภพด้วยเถิด อันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่อง อีกเงินทองไร่นามหาศาล เป็นสมบัติของตัวได้ชั่วกาล จะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตาย ส่วนความดีมีความสัตย์สมบัติแท้ ถึงตัวแก่กายดับไม่ลับหาย จะสถิตติดแน่นแทนร่างกาย ชนทั้งหลายสรรเสริญ เจริญพร
ธรรมากตเมธรรมากุศลายตมิสมเยกามาวจรากุศลาเจตาอุปันนังโหติโสมนัสสหคตังญาณสัมปโยตัง รามนังวาสาทารามนังวาคันธารามนังวารสา
อ่าก็เหมือนโยมนอนหลับอยู่นี่แหละ อ่ะปิด
นางฟ้านางสวรรค์
ใครอ่ะ อ่าลูกหลานไปเดินตามไป อ่าลูกหลานไปส่งมา อ่าลูกหลานมาส่ง
อ่ะคนที่สองให้
เปิดสวิตช์
นี่เหรอคะ
เปิด อ่ะ
นี่เหรอ
อ่ะ
นี่ค่ะ
น่ารัก อ่า คนเดี๋ยวมาตามมา